แวะมารีวิวหลุยส์ซัวเรส 25TS+8 ล้ำมาเนี่ยไม่ล้ำด้วยซัวเรสหาช่องอย่างดี กลับมา low shot ไปแล้วซัวเรสหลุยซัวเทาวุบเป๊กลองหนึ่งทีเอาหลง เฮ้ยหลง ซัวเรสโอ้โห เพราะต้องเอาเวลาไปตัดคลิปด้วย เฮ้ยซัวเรสแข็งกัด ซัวเรส เฮียแข็งไม่พอคมชีพหาย เฮ้ยเฟกลอดดากโอ้โหโคตรสวยเฟกลอดดากแล้วยิงคนตึงไม่ได้เว้ยหลุยซัวเท่าโชว์ความคมไปเนี่ยดูไปแล้วหลุยซัวเท่าโอ้โหแล้วพี่หลุยซัวเท่าพลิกยิงอย่างสวย